สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนาม Treasure Hill นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมมาเล่นสนามนี้เลย layout ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ามีทำการบ้านนิดหน่อยก็คือดู layout มาบ้าง แต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวอาจจะต้อง พึ่งพี่แคดดี้ครับ ให้ช่วยบอก layout หน่อย อันนี้ผมเริ่มที่หลุม 10 นะครับ หลุม 10 เนี่ยผมรู้ว่าป่าขวาแน่ๆ แต่ว่าต้นไม้มันมีอยู่ 3 ต้นที่ขวางอยู่ ต้นซ้ายมือครับ ส่องถึงลำต้นน่าจะประมาณ 200 เพราะฉะนั้น ต้องตีประมาณ 200 กว่าเพื่อให้มันลอยข้าม เล็งไปเบียดขวาของต้นไม้ใหญ่แล้วกันครับ แฟร์เวย์น่าจะตรงๆ แต่สำคัญที่นี่น่าจะต้นไม้เยอะ เข้ากลางต้นเลยครับ เล็งดีมาก อ้าว แต่ทะลุครับ เข้ากลางลำต้นแต่ทะลุไปข้างหลังเลย โอเค หลุม 10 พา 4ครับ 405 หลา ตีมาเหลืออยู่ 108 หลาครับ 108 หลา ธงปักริมขวาหน้าขวาครับ ผม เอาเวท52 องศาเลยครับ เวท52 องศาผมจะตีประมาณ 115 ครับ ผมก็จับไม้นี้เรามาตี แทงๆเข้าเป้าก่อน ทิมๆเข้าเป้าก่อน โอเค ซ้ายประมาณ1คันธงครับ ลุ้นเบอร์ดี้กันปะ พัตต์เบอร์ดี้ครับ ระยะประมาณคันธงนิดๆ ให้ลายซ้ายประมาณ1หลุม จะเลี้ยวไหม นะ ไม่เลี้ยว ได้แค่พาหลุมแรก พาไปครับ หลุมแรก หลุม 11 ครับ พา 4 ยาวหน่อย 472 หลา บ่อมันจะมีบ่อทรายด้านซ้ายอะครับแคดดี้บอกมีบ่อทรายด้านซ้าย ข้ามบ่อทรายน่าจะประมาณสัก 28อาจจะข้าม อาจจะเป็นระยะพอดีครับ แต่แคดดี้บอกให้เล็งตู้เลย ต้นมะพร้าวนู่นเลย ผมคิดว่าหลุมเนี้ย ถ้ามองดู เฟเวย์น่าจะเอียงไปทางขวา ถ้าเล็งซ้ายลูกน่าจะออกขวาอยู่ เล็งไปต้นมะพร้าวนะครับ โอ้โห เข้าซ้ายเลย อ่ะ ทะลุทรายไปแล้ว แต่อยู่ในป่า เดี๋ยวไปแก้ไขไหม ช็อตหนึ่งตีเข้าซ้ายมาครับ ผมเรืออยู่ระยะ 150 ตรงหลักพอดีเลย ผมจะเล็งประมาณกอไผ่นู่นนะครับ แต่เลยกอไผ่นั่นคือน้ำอะครับ คือระยะถึงธงประมาณ 150 ผมตั้งใจว่าจะตีให้ไปที่กอไผ่แล้วให้เลี้ยวออกมาครับ อันดับแรกผมต้องยืนไปที่กอไผ่ก่อน ผมจะตีบอลต่ำนะครับ ลายหน้าสูงหน่อย ผมย้ายลูกไว้ขวาเยอะนิดนึง ผมเล็งไปที่กอไผ่ก่อน น้ำหนักทิ้งซ้ายครับยืนแคบลง แล้วก็ ปิดหน้าไม้ไปหาเป้าหมายนิดหน่อยครับ ขึ้นเหมือนเดิมครับแล้วสวิงตามแนว slope ไปตามแนวยืนครับ ตามแนว target line เลย เลี้ยวไปแล้ว โอ้เพิ่งเห็นว่ามีทรายอยู่หน้ากรีนเดี๋ยวไปดูว่ามันจะตกทรายไหมไป โอเค แก้ไขออกมาแล้วครับมาอยู่หน้ากรีนระยะประมาณ45หลาผมใช้ wedge 60 องศาครับ ผมเอาลูกไว้กลางค่อนซ้ายนิดๆนะครับ เพราะจุดตกมันน้อยมากธงปักริมซ้าย เช็ค โอเค หยุดระดับธงแล้วแหละครับป่ะ เซฟพาเหนียวๆหน่อย แล้วประมาณเกือบ2หลา ให้ลายซ้ายในนิดนึง มั่นใจครับเราเป็นคนพัตต์ดีที่สุดในโลก โอเคป่ะคิดดิ หลุม12ครับแฮนดิแคป11นะครับพา5ระยะ607หลาครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกอะไร เชดที่บอกเล็งรถกอล์ฟเล็งรถที่อยู่ในป่านู่นนะครับ พอดีหลุมนี้ไม่ได้ส่องกล้องครับก็เลยไม่รู้ว่าระยะข้ามน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูว่า เอาให้ข้ามไปหน่อย ตามรถเป๊ะ เดี๋ยวดูว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ โอเค แฟร์เวย์ครับไป มาช็อต2ครับแฟร์เวย์แคบหน่อยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องตีวางไปด้านหน้านิดนึงแล้วก็ กรีนมาอยู่ทางซ้ายครับเราไม่บุกกรีนครับ เราเล็งไป2ต้นมะพร้าว2ต้นขวามือเนี่ยครับ เราให้ลูกดอเข้าไปหากรีนเอา ตีไม่ค่อยโดน โอ้ย ตีหลังลูกไปหน่อยครับ โอ้สั้นตุ๊ดเลย ไปอยู่แฟร์เวย์อยู่ครับไป ช็อต3ครับ approach ระยะประมาณ117หลาครับแต่ว่ามันเป็นทางขึ้นนะครับก็เลยเพื่อ วัด slope แล้วมันให้ตีประมาณ120หลา ผมก็หยิบ wedge 48 องศาครับ wedge 48ผมจะตีประมาณ125หลาครับผมก็จับ choke นิดนึง โอ้ซ้ายอีกแล้ว น่าจะระดับธงครับแต่ซ้าย มาพัตต์เบอร์ดี้ครับระยะประมาณ เกือบ559ให้ลายซ้าย พัตต์ firm นิดนึงทางขึ้นหน่อยๆครับ โอ้ย เฮ้ย ใครเจาะหลุมคมจัง โอเคหลุม13ครับพา3 207หลาครับ ธงน่าจะปักหลังครับกรีนค่อนข้างเรียว ขวามีทรายซ้ายมีทรายเล็งกลางกรีนไว้ก่อนครับเพราะธงปักริมซ้าย ผมใช้เหล็ก4นะครับ เข้าเป้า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  ขวาธงนิดหน่อย โอ้ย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  โอ้ยระดับธงครับแต่ว่าไปอยู่ขวาน่าจะอยู่ฟินหรือขอบลับนิดหน่อย ไป
ราคาไม่ลงก็
ชิประยะ5หลาอายาเก็บลูกในหลุมให้ด้วย
ว้าว Oh my gosh
กอดอะไรเรา <laughs> กอดอะไรเราไม่ลง
Oh my god
มาแค่นี้มา save par save par เกือบ2 ฟุตครับให้ลายตรงๆนี่แหละ
ลง
พา มาหลุม14พา4ครับมีป่าเยอะมากมีต้นไม้ฝั่งซ้ายแคบด้วยครับ เล็งบ่อทรายซ้ายกรีนครับแคดดี้บอกเล็งตรงนู้นเลย อาจจะไปซ้ายกว่านั้นก็ได้นิดนึงนะครับเพราะด้านขวาเป็นป่า โอเค แฟร์เวย์ ตรงๆ โอเคไป ช็อต2ครับเป็นกรีนทางขึ้นนะครับเป็นกรีนยกหน่อย112หลาครับ ผมตั้งใจจะตีประมาณ115หลาครับผมเลือก wedge 48นะครับ ตั้งใจจะตี115หลาผมก็จับ choke นิดนึงครับ โอ้ยบางไปหน่อย บางไปหน่อยแต่น่าจะ on โอเค ประมาณหลุมนึงเอ้ยเกือบคืบ มา พัตเบอร์ดี้ครับขวาประมาณ คืบหนึ่ง โอ้
วันนี้สงสารโปรวันนี้
ปะ อายะหลุม15ครับเป็น พา4 dogleg ซ้ายแต่ว่าจะแฟร์เวย์ จะสวยหน่อยแล้วก็ยากหน่อยตรงที่เราบังคับต้องตีข้ามทรายไปฝั่งนี้ครับมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้เคียงกับต้นมะพร้าวครับ ถ้าเรามาซ้ายเยอะน่าจะติดต้นไม้ แคดดี้บอกว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลองดู เราตีเล็งทรายไปเลยครับ โอ้โห สั่งได้ทุกอย่าง ยกเว้นได้ดั่งใจไม่ได้เลย สั่งขวาไปซ้าย ไป เฮ้ย90 หลาครับ ลูกอยู่ใต้ต้นไม้ก็จริงแต่ว่าไม่น่าเกี่ยวกับการเล่นครับ รีบตีหน่อยข้างหลังมาละ90 หลา โอเค โอเคน่าจะออนใกล้ธงเดี๋ยวไปดูไปมา พัตต์เบอร์ดี้ครับ ระยะประมาณ2 คันธง ให้ลายซ้าย โอเค ไม่ลงครับไป เฮ้ยไปแค่นี้ OB เหรอ
ใช่ค่ะซ้าย OB เราเล็งไปทางซ้ายแต่เป็นซ้ายซ้ายค่ะ
โอเค หลุม 16แฮนดิแคป15ครับพา5 549พา5ไม่ได้ยาวครับแต่ว่าแคบหน่อยซ้ายจะมี OB ครับเราเล็งไปซ้ายของทรายนิดนึง ข้ามทรายประมาณ230 240ไปขวาซ้าย โดนต้นมะพร้าว มาเดี๋ยวไปแก้ไขต่อ มาดูช็อต2ครับเหลือ265ดีไหม3ยัดไปเลย ขึ้นเขาด้วยแปะขวาหน่อย โอเค ขึ้นเขาขึ้นเขาโอเคอยู่หน้ากรีนครับเดี๋ยวไปดูไป
เดินไปที่ร่มไม้
34 หลา34 หลาตรงหน้ามา ระยะ34 หลาถึงธง อารมณ์น่าจะต้องตก ประมาณ30ผมหยิบเบ็ด60 องศาครับ ลายหน้าสูงหน่อยเอาลูกไว้กลางค่อนขวาหน่อยผมเปิดหน้าไม้เพิ่มนิดหน่อย โอเค เบา <laughs> โอเค มาพัตต์เบอร์ดี้ประมาณสัก3 ฟุต ให้ลายซ้าย เนี่ยเบอร์ดี้แรกมาแล้ว โอ้ยจริงใจมากน้ำเสียงคุณ หลุม 17 พา 3 ครับ ระยะส่องถึงธงนะครับ ประมาณ 170 แต่ว่ากล้องวัด slope จะเหลือ 166 หลา มันมีทวนลมครับ ผมก็จะตีประมาณ 170 เท่าเดิม ผมก็จะตีเหล็ก 7 นะครับ เพราะเหล็ก 7 ผมตีประมาณ 175 ธงปักริมซ้ายหน่อย เราเล็งขวาของธงเลยครับ แผ่นดินกว้างก่อน ดูว่าเล็งขวาจะไปขวาไหม ถ้า hole in one เลี้ยงเลยนะ ถ้า hole in one เลี้ยงเลยนะ โอ้ย ข้างธงเลยครับ น่าจะเหลือประมาณก้าวหนึ่งเดี๋ยวไปดูปะเนี่ยครับ ตีพาสามมาแล้ว ลูกอยู่ซ้ายมือลูกของน้องอายานะครับ ลูกศิษย์ลูกใกล้ก็คือลูกของผมครับ ขวาของธง เดี๋ยวมาลุ้นพัตต์เบอร์ดี้ tap เบอร์ดี้ครับ ระยะประมาณเกือบ2 ฟุต ลายซ้ายนิดนิด หุย เกือบหลุด ซ้ายไม่มี มีตรง โอเค หลุม 18 ครับ เป็นพาร์ 4ที่ Treasure Hill ครับ layout มองตีขึ้นไปหาคลับเฮาส์ครับ จะสวยมากเลย layout สวย น่าเล่น ผมเล็งก้อนหินที่อยู่ตรงคลับเฮาส์นะครับ ก็คือเล็งขวาหน่อย ลูกน่าจะกิ๊กมาซ้ายหมดเลย เพราะว่าเป็น fairway slope จากขวาไปซ้าย แฟร์เวย์แคบนิดนึงครับ ถ้ามุมแท่นจากแท่นนี้ โอ้โหตีแหกขวา แหกขวา แหกขวา อาจจะโชคดี ลูกกิ๊กเข้ามาซ้ายหน่อย เข้ามาอยู่ในแฟร์เวย์128 หลาเป็นทางขึ้น แล้วก็ลายหน้าสูงด้วย น่าจะประมาณ 130 ทางขึ้น ผมก็จะเอา pitching นะครับ แล้วจับ choke นิดนึง รู้ไว้ขวาหน่อย เอาตีทิมๆเข้าไปเลยครับ 130 น่าจะระดับธงครับ โอเค ระดับธงแต่ซ้ายธงนิดนึงครับ เดี๋ยวไปดูไป มาพัตต์เบอร์ดี้ครับ ระยะประมาณ 6 หลา แต่เป็นทางขึ้น ให้ลายซ้ายเยอะหน่อย ไม่กะลงครับ เพราะลายมันโค้งเยอะ กะกิฟไว้ก่อน โอเค ตามแผน โอเค เซฟพา
มาลูกนี้นะ
โอเค พาไป
รอด
ไป